ทุกคนบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลยเนาะ นี่คือเขื่อนขุนด่านนะคะ เขื่อนขุนด่าน อยู่ที่นครนายก มีมีเรือ มีเรือเข้ามาเนาะ แสดงว่ามีคน เขาคงพานั่งชมวิวเนาะ ชมวิวกัน จ้างคนเท่าไหร่ไม่รู้ ก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
วิ่งทำไมอ่ะ น้องวิ่งทำไม น้องไอ้น่ะถ่าย
บรรยากาศดีสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยไม่ได้อยากไปลงลงนั่นจังเลย <coughs> ลงไปนั่งเรือเนาะ แต่เสียดายมาค่ำไปเนาะ เรามาเรามาเย็นเกินไป เอาแล้วเห็นได้ไงโทรศัพท์ ฮะ
ข้างรถยังไง
อ๋อไปดูมาอีก
อัดไปเอามาอยู่ข้างรถ เสียบอยู่ข้างรถจะไปหาได้ไหมจะไปหาอยู่ไหน
มาถามแม่ถามได้ไงว่าไปหาอยู่ไหนถึงเจอตัวเองไปหายังไงถึงไม่เจอต้องหา
เออเออทำไมทำไมหาเจอ ไม่แล้วพ่อก็ไปหาทำไมไม่เจอ
มันอยู่ข้างประมันติดอยู่ตรงประตูอ่ะ
เสียบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เสียบข้างๆประตูอ่ะ
ก็ดูตรงตรงไอ้นั่นนะตรงตรงกระจกอะไม่ดูทำไมจะไม่ดูทำไมไม่เห็นเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ
นี่นี่ มึงวิ่งเข้ามาทำไมเราไปอยู่ตรงกลาง
พี่ ถึงแล้วเนี่ยถึงไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เขื่อนแล้วเนี่ย ก็นี่เนี่ยก็จะหาที่นอนบ้านพี่อยู่ตรงไหนวะน้องลืมไปแล้วนั่นน่ะ
บรรยากาศสวยงามจังเลย
เดินมาไกลป่ะ
บรรยากาศสวยงามมาก
กิโล โอ้ยเจ็ดแปดโลไม่เป็นไรกินแล้วกินเบียร์ได้เปล่าเดี๋ยวนี้ เลิกกินแล้ว โอ้เดี๋ยวน้องแวะไปหาส่ง location มา
สวยงามมากเลย
โอ้ อ๋อเดี๋ยวมันจะไม่มีใช่ไหม อ๋อ อ๋อได้ได้พี่พี่
สวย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 
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เรือกลับไปแล้วเหรอเรือกลับไปแล้ว
ใช่พี่ สันหลังเขื่อนเนี่ย ที่ไอ้มี ใช่พี่ที่เขาเขามามีเรือเนี่ย
อ้อยไปยืน
ใช่พี่
ถ่ายรูป ไปยืนตรงนั้นถ่ายรูป
ไม่เอา
คุณจะแนะนำได้ไง
อืม มีทางลงเนาะ <laughs> แล้วไปนั่งไปนั่งเรือมาใช่ไหม แล้วค่าค่าค่าชม
ขอหนูถ่ายรูปแป๊บนึง
อ๋อ
ค่ะค่าเรือต้องใส่เสียตรงนู้นค่ะ
แพงไหม
สองร้อยค่ะ
อ๋อสองร้อย ค่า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  ค่าพาชมเนาะสองร้อย สองร้อยจากเพื่อนๆ เมื่อกี้เขาก็บอกอยู่ไม่นี่ลืมฟังเนาะ <laughs> ตอนตอนนั่งเรือไอ้เอ้ยตอนนั่งรถไอ้ชม ชมไอ้ สันเขื่อนเนาะ ตอนนั่งรถชมสันเขื่อนครับก็ก็ได้ยินเขาพูดอยู่แต่ไม่ได้ฟัง ขอโทษขออภัย
ไม่มีไม่มีอยู่ข้างล่างคือตอนเขาปีนนะไม่มี เขาเดินแบบ
ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากมายเนาะ สวยงามเนาะ อันนี้ก็คือ เขื่อนเขื่อนปราการนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายนะคะ ที่ชมคลิปมินีขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย